เรียบร้อยครับ ใส่สายเมนเสร็จเรียบร้อย คืนแขวนครับคืนแขวน คืนแขวนนกกวักครับ อันนี้จะเป็นสี่สิบสี่บ่วงนะครับ นี่ครับยาวไปถึงนู่นครับ สี่สิบสี่บ่วงครับ นี่ครับงานครับ หมุนได้นะครับ ครับเพิ่งทำเสร็จครับ ทำงานไปด้วยว่างก็ทำคืนไปด้วยนะครับ เหลือคืนหลักนะครับคืนหลักนกพิรุ่งนะครับ คืนหลักนกพิรุ่งนะครับยังไม่ได้ขึ้นนะครับ หลักเพิ่งมานะครับ สวยๆครับ มือใหม่หัดทำครับ ผ่านไหมครับ เดี๋ยวจะไปเทสให้ดูครับว่าหมานไม่หมานนะครับเดี๋ยวจะไปเทสให้ดูนะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับใครสนใจนะครับ ใครสนใจคืนนะครับ สั่งทำได้นะครับ สั่งทำได้นะครับ ผมไม่ได้ทำไว้นะครับ ถ้าสั่งเข้ามาผมก็จะทำนะครับ ผมยังไม่ได้ทำไว้นะครับ ถ้าพี่ๆนะนะสนใจสั่งเข้ามาผมก็จะทำให้นะครับ เป็น เอ็น เบอร์เก้าสิบนะครับ เอ็น เบอร์เก้าสิบคืนแขน เอ็น ตาเหี่ยวหัวเหลืองนะครับ เอ็น เยอรมันนะครับ ห่อสี่ฮอก ครับสวยๆครับบ่วงสวยๆบ่วงห้านิ้วนะครับ บ่วงห้านิ้ว ต่อไป พี อี สองจุดห้า นะครับ สองนิ้วครึ่งนะครับ ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ หากสนใจก็ สอบถาม เข้ามาได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ไว้นะครับขอบคุณครับ